ทุกคนใครจะเชื่อกล้องวงจรปิดไร้สาย WiFi แบบนี้ ภาพระดับ Full Hd แต่มาในราคาไม่เกิน สามร้อย บาท เป็นไงมาดูกันเลย
ก่อนจะพาไปดูแกะกล่องนะ ผมจะพามาดูว่ากล้องราคา สามร้อย บาทนี่เขามี เอ ไอ ในการ motion detect detect คนคนร้ายแบบนี้ด้วยนะ บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆครับ
เจอกับตัวกล้องแบบนี้เลยนะครับ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆนะ บอกเลยประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ คู่มือการใช้งานภาษาไทยแบบนี้ พุกยึดกล้องนะครับ และสาย micro SD ชาร์จ แล้วก็ปลั๊กอะแดปเตอร์ชาร์จแบบนี้เลย โดยสเปคนะครับ หมุนได้ สามร้อยห้าสิบ องศาเลยนะ สั่งงานผ่านแอปนะครับ มีไมค์แล้วก็มีลำโพงมาให้นะครับ สามารถสื่อสารได้ในตัวนะครับ
มี เอ ไอ Motion Tracking นะครับ สามารถตรวจสอบคนร้ายได้นะครับ
micro SD ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะ โดยกล้องรุ่นนี้นะครับ สามารถถ่ายภาพกลางคืนได้นะครับ เพราะมีอินฟราเรดแบบนี้นั่นเองสำหรับวิธีการใช้งานนะ ก็แค่เอา micro SD นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เอาสาย ยู เอส บี เสียบเข้าไปกับเครื่องได้เลยนะครับ แล้วเราก็ต่อปลั๊กไฟได้เลยนะสำหรับการใช้งานนะครับ เราก็แค่เข้าไปที่แอป iCam สามหกห้า แบบนี้นะครับ
โดยเราจะเพิ่มกล้องโดยการกดไปที่บวกนะ ตรงนี้จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ในส่วนของกล้อง แล้วก็ในส่วนของมือถือให้รู้จักกันนะครับ ตรงนี้รอแป๊บเดียวเองนะครับ
เชื่อมต่อระบบคลาวด์ กรุณารอสักครู่
เสร็จแล้วครับผม กล้องรุ่นนี้นะครับ สามารถหมุนซ้ายขวาได้ สามร้อยห้าสิบ องศาแบบนี้เลยนะ แล้วก็สามารถที่จะสูงต่ำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาแบบนี้เลยครับ เย้
อีกหนึ่งไฮไลท์ของกล้องรุ่นนี้นะ ก็คือเขามี motion detect แบบ เอ ไอ นะ สามารถ detect คน detect สิ่งของโจรต่างๆ ได้แบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าละเอียดสุดๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้นะ ผมก็ลองเดินเข้าไปนะครับ เขาก็จะ detect แบบนี้และ alarm ขึ้นมาแบบนี้นะ ที่สำคัญเป็นไฟฉาย สอง ภาพสีด้วยอันนี้เป็นภาพตัวอย่างตอนกลางคืนนะครับ จะเป็นอินฟราเรดนะครับ สังเกตจะเป็นขาวดำนะสำหรับตอนกลางวันก็จะเป็นภาพสีสดใสคมชัดแบบนี้เลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นั่นเอง
เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดไร้สายราคาไม่เกิน สามร้อย บาท ต้องตัวนี้เลยครับ work สุดๆแล้วนะครับ สามารถซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ